คุณผู้ชมครับสีสันโซเชียลนะครับผมมีคลิปนี้มาฝากกันคลิปนี้เก้าหกฮะ นะครับกับ
ฮะ เดี๋ยวก่อนมีถึงขั้นยกสคริปต์มาดู
มิ้วขยันตกใจเหลือเกินอ่ะเป็นคลิปของคุณยายอายุเก้าสิบหกป
อ๋อ อ๋อ
ี แกโดนหลานแกล้งเออหลานก็บอกอ้าวเอางี้นะยายนะเอาผ้ามันก็เงี้ยคล้องคอนะแล้วก็พันแบบนี้นะเออพันแบบนี้นะเสร็จแล้วก็ดึงออกนะมันจะหลุดออกมา
อ
เอื อแต่ว่าแกตั้งใจจะหลอกยายไง
ม ค่ะ
สุดท้ายยายพันปุ๊บเฮ้ยไม่เห็นหลุดเลย <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นลองชมครับ
ตามผมนะ หนึ่ง สอง สาม เอาสี่ดึงเลย
ผมดูคลิปนี้ทีแรกนะผมเนี่ยตอนหลานแกล้งยังไม่เท่าไหร่นะผมขำมากตอนยายหัวเราะอ่ะคือยายแบบกะไว้แล้วต้องแกล้ง <laughs> ยายหัวเราะแบบอร่อยมากร่าเริงมาก
คุณยายน่ารักอ่ะ
คนชื่นชมกันใหญ่เลยนี่ดูสิเออหลานก็แบบตั้งใจเนาะแหมไวมากเนาะตอนเอาผ้าไปซุกอะไม่ให้ยายเห็นอะเออเอาคนดูไปเท่าไหร่ฮะคนดูไป สองจุดสาม ล้านวิว
เออมีแต่คนชมคุณยายคุณยายน่ารักอารมณ์ดี
ใช่
อายุ เก้าสิบหก ยังแข็งแรงมากเนาะ
เนาะ
โอ้ดีจังเลยอะค่ะ
เออเออเออเอาฝากสั้นๆแค่นี้แล้วกัน
เอาแค่นี้เลยเหรอพี่ก๊อฟ
วันนี้แค่นี้ไปเลย
เหรอคะ
ติดไว้ติดก่อนติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนเวลาหมด
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวไปตามต่อคุยขโมงบ่ายสามโมงเราลาคุณผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ